สำหรับคลิปนี้ลูกชายแห่งชาติทำเอาแม่ๆน้ำตาคลอไปตามๆกัน เพราะอะไรลูกชายถึงร้องไห้ในการแสดงคอนเสิร์ตเดอะไรอัลสอง ฟังดูก็จะรู้ครับว่าเป็นเพราะอะไร
หนูว่าอุ่นใจ ที่แบบ
โอ้โห รักหนูลูกรักหนู รักหนูลูก รักไรอัน
สบายใจที่แบบได้เห็นทุกคน ที่แบบหนูคุ้นหน้าคุ้นตาได้มาดูหนูอะ ขอทิชชู่หน่อย ขอบคุณครับ จะร้องแต่เมื่อวานแล้วล่ะ เมื่อวานจะร้องตั้งแต่ ประตูจะเปิดเพลงลูกชายวรจ้าละยืนอยู่ข้างหลังก็ คิดอะไรไปเรื่อยไป มาแล้วก็ใช้หน่อยก็ได้ ถามว่าคอนเสิร์ตหนูเหนื่อยไหมหนูเหนื่อย แต่ มันต้องแลก ความเหนื่อยของหนูแลกกับเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของทุกคนที่มาดูหนู ไปกันต่อไหม <laughs> โอ้ยเค็ม อ่ะ นั่นแหละ ร้องไปด้วยกันนี่แหละ นะครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว นะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ